จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ ในสิบนักล่าฝันแต่เป็น เก้า วี นะครับ เพราะว่ามี วี สาม นั้นรวมเป็นสองคนด้วยกันนะครับ มี เก้า วี แต่ว่าสิบนักล่าฝัน และมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะเป็นผู้ครอบครองตำแหน่งสุดยอดนักล่าฝัน และได้เป็นเจ้าของคอนโดหรูจากโครงการ แมกโนเลียสมูลค่า สี่ล้านห้าแสนบาท และรองอันดับหนึ่งจะได้รับรถยนต์ Ford Escape รองอันดับสองจะได้รับรถยนต์ Ford Focus ก็คงจะต้องตามลุ้นกันถึงวินาทีสุดท้าย ตอนนี้ผมขอสัมภาษณ์นักล่าฝันทีละคนนะครับ ด้วยคำถามข้อเดียวกันนะครับ ขอให้ทุกคนตอบคำถามข้อเดียวกันนะครับว่าหลังจากผ่านมาแล้วห้าสัปดาห์ ถ้าวันนี้เรายังได้อยู่ต่อในบ้าน Academy Fantasia นี่ สิ่งที่เราจะต้องแก้ไขปรับปรุงคืออะไรครับ วี สาม
ค่ะก็อย่างแรกเลยก็คงเป็นพัฒนาการที่อยากจะมากขึ้นในเรื่องการร้อง ที่เรายังมีมายังไม่แน่นพอ และอย่างที่สองที่อยากจะทำให้มีขึ้นในวีคที่หกวีคที่เจ็ดถ้าเรามีโอกาสได้อยู่นะคะ ก็เป็นการที่เราจะเข้าใจกันมากขึ้น
ใช่ค่ะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็รักคนอื่นมากขึ้นด้วยค่ะ
จริงไหม
ครับขอบคุณครับ วี หนึ่ง ครับ ถ้ายังอยู่ในบ้าน Academy ต่อไปสิ่งที่ วี หนึ่ง คิดว่าตัวเองต้องแก้ไขก่อนเพื่อนคืออะไร
เยอะมากครับ ทั้ง
เยอะมาก ไม่หลายอย่างเลยใช่ไหมฮะ
ทั้งสติทั้งการผิดจังหวะก็ก็มีซึ่งก็พยายาม
อืม พยายามให้ดี
ตอนนี้พยายามตีกลองอยู่
ครับพยายามให้ดีที่สุดนะครับ ตุ้ยล่ะครับ
เกี่ยวกับ
คงคงไม่แก้อะไรมากนิดหน่อย
คงจะเป็นเอ่อเรื่องการสื่ออารมณ์เพลงครับเพราะ
การ
เพราะว่ายังไม่เคยเจอเพลงช้า
ครับ
แล้วก็เรื่องคำร้องต่างๆครับผม
คำร้องต่างๆแล้วก็การสื่อถึงอารมณ์เพลงการสื่อกับท่านผู้ชมด้วย
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับนั่นเป็นสิ่งที่จะต้องแก้ไขก่อนนะครับ
ครับผม
ซาร่าครับมีอะไรที่จะต้องแก้ไขก่อนเพื่อน
จ้าก็เป็นเรื่องของการร้องเพลงกำลังแล้วก็ฝึกสมาธิค่ะ
จำแม่นนะครับเห็นไหมฮะ commentator น้องซาร่าจำได้ว่าต้องไปฝึกให้มีกำลังมากกว่านี้นะครับเพราะตอนนี้ร้องจบแล้วหอบทุกทีนะครับตอนนี้ต้องไปแก้ไขก่อนน้องมินล่ะคะ
ใช่ เหนื่อย ค่ะ
ค่ะก็มีหลายเรื่องแต่ว่าที่จะอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของแรงและกำลังเหมือนกันค่ะแล้วก็สุขภาพด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็เรื่องเต้นด้วยค่ะ
ครับหนึ่งกำลังสองสุขภาพรักษาสุขภาพให้ดีและเรื่องเต้นเรายังอ่อนเรื่องเต้นมากตอนนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เห็นครูบอกว่าเราร้องนำเต้นใช่ไหมคะต้องเอาเต้นไปเท่าร้องให้ได้
ค่ะแต่ว่าร้องก็ต้องพยายามต่อไปค่ะ
นะคะ ได้ค่ะโชคดีค่ะน้องก้อครับ
ครับ
อะไรที่จะแก้ไขก่อนเพื่อน
ของผมก็คงเรื่องการเป็นผู้นำครับ ผู้นำจังหวะครับ คงต้อง
ก็ต้องแก้ตรงนี้
ทำให้มันหายไปครับครับ แล้วก็เรื่อง
การเป็นผู้นำจังหวะคือเราลองรุกกว่าจังหวะเกินไป
ใช่ผมร้องเร็วเกินไปครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ต้องต้องแก้ไขความเป็นผู้นำให้ได้
ครับแล้วก็การเพี้ยนด้วยครับเพราะผมคิดว่าผมเป็นนักดนตรีผมไม่ควรจะเพี้ยนแล้วครับ ผมควรจะใส่ใจมันมากกว่านี้ครับ
อืมอืม อ่าโอเคครับในฐานะที่เป็นนักดนตรีไม่ควรจะเพี้ยนแล้ว
ขอบคุณครับ
น้องตูนครับ กลับไปถ้ายังอยู่วันนี้จะแก้ไขอะไรสำหรับตัวเองก่อนเพื่อน
ครับผม ก็เรื่องหลักๆก็ร้องเพลงครับ
ร้องเพลง
จะพยายามให้มันตรงโน้ตตรงคีย์มากที่สุดครับ
จะแก้ไขเรื่องร้องเพลงให้ตรงโน้ตตรงคีย์มากที่สุดกระซิบบอกผมว่าเรื่องหล่อไม่ต้องแก้ไขนะครับ
ขอบคุณครับ
น้องโด่งครับ
ครับของ
คิดว่าอะไรที่เราจะต้องแก้ไขก่อนเพื่อน
ของโด่งก็คงเป็นเรื่องการร้องเพลงครับ แล้วก็เรื่องส่งความรู้สึกภายในใจเราเนี่ยว่าเราจะส่งความรู้สึกไปให้กับแฟนๆทุกคนได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อืม เรื่องร้องเพลงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องส่งความรู้สึกน้องบอยแล้วครับ
ครับผม
สุดท้าย
เรื่องเต้นแล้วก็การร้องครับเพี้ยนสูงจะเพี้ยนสูง ครับ
อืม
แล้วก็การเต้นยังไม่พลิ้วไหวเท่าไหร่ร่างกายยังติดขัดอยู่
ยังจำอีกเรื่องได้ไหม เรื่องความสง่าของท่าทาง
อ๋อครับผม
เรื่องความมั่นใจนะครับที่
ครับ
commentator บอกมาว่า
ครับ
น้องบอยเมื่อเริ่มเดินออกจากโน่นไปถึงอานี่ต้องมั่นใจไว้ก่อน
ครับผม
นะครับว่าเราจะต้องทำสิ่งที่เราได้เรียนเราได้พัฒนามาแล้วให้ดีที่สุดต่อหน้าคนดู
ครับ
อย่าลืมนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ และณวินาทีนี้ ผมขออนุญาต ปิดโหวตครับ และขณะนี้ ทีมงานได้รวบรวมคะแนน Popular Vote เรากำลังจะได้ทราบในพร้อมๆกันอีกไม่กี่ข้างหน้านี้ไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับก่อนอื่นตอนนี้ผมขอขอบคุณสปอนเซอร์และขอบคุณผู้ที่ทำให้เกิดคอนเสิร์ตครั้งนี้ขึ้นผู้สนับสนุนหลักนะครับเช่น True Corporation เครื่องดื่มเป๊ปซี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยำยำจัมโบ้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าโอเลผ้าอนามัยลอรีเอบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับ The Pizza Company สิบเอ็ด สิบสอง และรถยนต์ฟอร์ดขอขอบคุณผู้สนับสนุนสถานที่ถ่ายทำโครงการบ้านแมกโนเลียสผู้ร่วมสนับสนุนอย่างธนาคารกรุงศรีอยุธยาแบรนด์ซุปไก่สกัดเสื้อผ้าบนคอนเสิร์ตนะครับโดย เอสปรี ซิเนควานอน แอคโคลสรองเท้าโดย Crazy Step แต่งหน้าโดย Bobbi Brown ทำผมโดย Toni and Guy นะครับเฟอร์นิเจอร์ในบ้านจาก Habitat ขอขอบคุณ chandelier ทั้งหมดและเฟอร์นิเจอร์บนคอนเสิร์ตจาก Veritas และกระเป๋าเดินทาง To Me To Me To Me ครับ บัดนี้ ผล Popular Vote มาถึงผมแล้วครับ ขอบคุณครับ ผมขอ ประกาศชื่อผู้ที่มีผล Popular Vote น้อยที่สุดสามอันดับ ขอเชิญก้าวออกมาด้านหน้านะครับ V หนึ่ง V ห้า V สาม และ ผู้ที่ได้รับผล Popular Vote น้อยที่สุด ในสัปดาห์นี้ ได้แก่ V สามครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ครับเมื่อมาถึงสัปดาห์ที่ห้าแล้วนะครับ ความรักและความผูกพันย่อมเพิ่มพูนขึ้นเป็นธรรมดา ครับอย่างไรก็ตามนะครับ อีกแปดนักล่าฝันยังจะคล่องตามล่าฝันของพวกเขาต่อไป เพื่อที่จะก้าวเข้าไปสู่บันไดขั้นสูงสุดของ Academy Fantasia และนี่คือบทเพลงสุดท้ายจากนักล่าฝันทั้งแปดคนของ Academy Fantasia ครับ
บนทางเดินแห่งความ ฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหน จะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะล้ม จะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในสายไฟ ไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉัน
ของฉันไปเป็นจริงให้ได้
ไม่เคยท้อ
ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจ
ว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน
I gotta be
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่น
ทุกสายตาจ้องมอง
จะไปไขว่คว้าเอามา
ให้ใครชื่นชมตัวฉัน
จะไปให้ถึงปลายทาง
ต้องเป็นของเรา
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ I can't be fantasy.